ใส่ใบอ่ะอ่มสุดโอเคมาพาพี่ยะคะี่แงันหนักแล้วนะหนักพี่หนักเออหนักมาตั้งพี่เวสบอกรอใบเปลี่ยนพี่เวสจะเปลี่ยนด้วย ร mm ้อนมากร้อนมากเลยอ่หหมอไปนู่นแล้วีท่งียนจดีแล้วฟ้อมทุกอย่าง้อเรียกว่าอะไรนะด้หลังด้หลังด้ดด้้านด้ง้านหรไวะต้องอไม่้หงายหงาหล้ไง่มันไม่ใช่ขนง

ใบหุบหน่อยใบสองกล้องนิดนึงหนึ่งพี่เบสด้วยสองหนึ่งสองปะเป็นปะเป็นแล้วทำไม่เสร็จนะเออเนี่ยแล้วขูดแล้วไปใส่ร้านเนี่ยมีลูกออนเดอร์ล็อกเนี่ยเบสอันนี้หน่อยใบนบใบใบใบเลยหน้าเลยเบสหันหน้าไปมองไหม มันโดนนิ้วไงข้นระวังน้มันมนะจริงๆมัขุดนไปเไม่เป็นไระแม่ใบขุข้าแบเขาต้องขุหมุนข้าหมุนข้าวใส่เวลาใส่เวหา่าแต้องดข้าวก่อนแบ๊บอกว่าจะไร้อะไร้ะไร้หน่องยังไงมุงหัว่ ไบหกขานิดนึงไปนั่นเป็นผู้หญิงดินั่นะคะผู้หญิงดิเรียกแบบมองนิดกองนี้กองนิดขาเดินแบบไม่ต้องไม่ต้องนะอันนี้แหละเนี้ยพับเพียบเลยใบสองขาเดินแค่สิบ่อยตลิบมันเนี่ยนะ เว้นเปลี่ยนมานั่งข้ามเข้มข้างนั่งข้างอ่ะนั่งข้างเดียวอ่ะนืนั่งเหมือนยายอ่ะนั่งเหมือนยายชอบเป็นตัวอย่างผู้หญิงอะไม่พับเนียโรนั่งเหมือนยายอ่ะโอ้ยคือจริงๆแล้วผู้ชายทำอะ่รน่งอย่างไรเนี่ยคนโบราณนญี่ปุ่นผู้ชายไม่ถูกผู้ชายนผายไม่ถูกใครรออูาผู้ชายก็ไม่ถูกสวยนะแล้วการที่ไลรก็ปี้ เอาแบบยายอะตอนเด็กชอบแลเดี๋ยวพี่ไปฝุ่นอันนั้นเล็กแล็กลักขังทีน้าใช้ถังไปไต่หัวแล้วไมด้แก้วหัวหัวแล้วกำหัวแล้วลังเรียนรู้อยู่น่ะเบสเขาแม่นี่ยเขาจะขยับข้อมือเหรอปะเขาจะขยับข้อมือเอองั้นแหละงั้นแหละมันเบสออกนะเบสระวังหอ่อนโอขยับเลยงค่ดีกว่าลอง เราต้องเก็บไว้นะน่ะในระวังมือก็วังมือด้วยนะมันอะยากะทิด้นหนึ่งหม้อพอไหมล่ะเลี้ยงแฟนกลับได้ดูมัหมดเลยดูป้าดูนี่ด้วยไปๆหมดลไปดูป้าวนต๊ะน่ะพี่เบียร์มันหเดะพี่เบียร์มหมดลวก็กิน ขอบคุณเขาด้วยขอบคุณป้าด้วยครับขอรับขอรับอะไรอะไรของคนนี้ของคนนี้อนี่มัจะทำไมระวังกระต่ายเขาหักงา